สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แคทจะพาไปทริปเชียงรายนะคะกับ สามวันสองคืน เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเยอะๆนะคะ เรามาดูกันว่าทริปนี้ จะชิลหรือจะวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ แค่เปิดคลิปมาก็วุ่นวายแล้วค่ะทุกคนตอนนี้กำลังจัดการกับมด ตัวดี แบบนี้เลย อย่างเงี้ย
ที่แรกที่เราแวะก็คืออาข่าฟาร์มนะคะ บรรยากาศสดชื่นมาก ฝนกำลังจะตกลงมาอีกแล้ว ก่อนอื่นเราต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะคะ คนละหนึ่งร้อยบาท สามารถแลกเครื่องดื่มข้างในได้นะ อาข่าฟาร์มตั้งอยู่ที่ดอยช้างจังหวัดเชียงราย เปิดทุกวันนะคะ วิวธรรมชาติสวยงาม ที่นี่มีกิจกรรมให้อาหารแกะ คาเฟ่ และมุมถ่ายรูปมากมาย แกะที่นี่จะมีสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือสายพันธุ์คอริเดลแล้วก็ซัฟโฟก ที่นี่จะมีการแสดงความสามารถของน้องหมานะคะ เวลา สิบโมง แล้วก็ สี่โมงเย็น ถ้าเวลาคลาดเคลื่อนยังไงต้องขออภัยด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ว้า
เดี๋ยวเรามารอชมความสามารถของบองโก้กันต่อเลยค่ะบองโก้ไม่ได้มีความสามารถเฉพาะต้อนแกะได้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูว่าน้องจะมาโชว์อะไรให้เราได้ชมเสาที่หนึ่งค่ะดีมากค่ะเสาที่สองแล้วก็เสาที่สามยังไหวอยู่เสาที่สี่แล้วก็เสาสุดท้ายค่ะ ยังมีท่าเด็ดอะไรให้ได้ชมกันอีกไหมคะ น้องบองโก้จะเดินระยะไกลไปหาครูฝึกนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ไม่ต้องรีบแต่น้องขอวิ่งดีกว่านะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้บองโก้หน่อยนะคะ และต่อไปค่ะจะเป็นการแสดงโชว์ต้อนแกะค่ะ
น่ารัก
แต่ก่อนที่เราจะให้น้องไป
เอาจริงๆน้องหมาก็มีความสามารถเยอะเหมือนกันนะทุกคน ลองสังเกตดูนะคะ เวลาเขาไล่ต้อนแกะเขาจะไม่เห่าเลยนะ เขาจะใช้แค่สายตาเขาโดนฝึกมาดีมาก แกะที่นี่เลี้ยงง่ายค่ะ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เวลาจะให้อาหารก็สามารถเข้าใกล้ๆได้นะคะ เราสามารถเล่นกับเขาได้เลย แค่สายตาและท่าทางในการควบคุมน้องแกะนะคะ เก่งมาก แกะที่นี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายค่ะ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เวลาให้อาหารเนี่ยจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆได้นะคะ เราสามารถเล่นกับเขาได้ เขาไม่แงบไม่กัดเราเลยค่ะ มุมนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกมุมหนึ่งนะคะ เราต้องถ่ายรูปนะ รู้สึกเหมือนแบบอยู่เมืองนอกเลยค่ะ ถ้าจะขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าเรามากับหน้าฝน ใช่เลยค่ะ ฝนตก ในเมื่อฝนตกหนักแล้ว เราออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้แล้ว เราก็มาเล่นกับน้องแกะต่อนะคะ แกะตัวใหญ่เขาจะต้อนเข้าคอกค่ะ ส่วนแกะเด็กๆเขาจะเอามาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวให้อาหารให้นมเขานะคะ แกะเด็กที่นี่กินเก่งทุกตัวเลยค่ะ กินเสร็จแล้วเขาก็นอนแบบนี้เลย เมื่อฝนหยุดตกเราก็จะพาไปชมบรรยากาศอีกรอบนะคะ และนี่คือจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าบ้านฮอบบิท เป็นมุมที่พลาดไม่ได้ในการถ่ายรูปเลยค่ะ ทั้งการตกแต่งเต็มไปด้วยต้นไม้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกนิยายเลยค่ะ ใครอยากได้มุมถ่ายรูปแบบ feel ยุโรปแนะนำให้มาตอนเช้าๆนะคะ จะได้เจอหมอกเต็มๆ แล้วก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศด้วยนะคะ ไม่งั้นจะได้หนีฝนแบบเรานะ โน้ตมาหาเราเยอะๆนะเรารออยู่นะโน้ต คืนแรกเราพักที่นี่ค่ะ ยูสกาย อยู่ไม่ห่างจากอาข่าฟาร์มเท่าไหร่ เขาตกแต่งน่ารักมาก สายถ่ายรูปต้องชอบแน่เลย มีคนมาปลุกให้กินข้าวตอนเช้าค่ะทุกคน มาร้องเหมียวเหมียวแต่เช้าเลย เอาจริงๆไม่ได้คิดว่าตื่นมาจะเจอหมอกเยอะขนาดนี้นะ เกินคาดจริงๆ พอเห็นหมอกปกคลุมไปทั้งหุบเขาแล้ว รู้สึกว่าเหมือนธรรมชาติกำลังโอบกอดเรา อากาศเย็นๆที่สูดเข้าไปอ่ะ ทำให้รู้สึกว่าร่างกายสดชื่น แล้วก็ทำให้หัวใจรู้สึกเบาขึ้นนะ เหมือนได้เริ่มต้นใหม่ในวันใหม่ด้วยอ่ะ เอาจริงๆชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเสมอไปนะ แค่หยุดมองหมอกอยู่ข้างหน้าแล้วบอกตัวเองว่า เออ วันนี้ได้ใช้ชีวิตอย่างช้าๆแต่มีความหมาย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เปิดคลิปมาก็เจอฝนเลย ใช่ค่ะ แคทมากับฝนนั่นเอง สถานที่ต่อไปที่เรามาก็คือไร่ฉุยฟงค่ะ ตั้งอยู่แม่จัน ที่นี่เป็นแหล่งปลูกชาและแปรรูปชา มีพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ เป็นไร่ชาสีเขียวสลับกับภูเขา มีคาเฟ่ มีร้านอาหารอยู่ในไร่เลยค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ไร่ชาฉุยฟงเป็นหนึ่งในไร่ชาที่มีชื่อเสียงของเชียงราย จุดเด่นของเขาก็คือ วิวสวย บรรยากาศสงบ เหมาะกับคนที่อยากสัมผัสธรรมชาติและวัฒนธรรมของชา มาถึงแล้วเราก็ไม่พลาดที่จะกินเมนูชาเขียวของที่นี่เลยค่ะ ซึ่งปกติแคทไม่กินชาเขียวเลย รสชาติเขาจะหอมแล้วก็ตัวชาเขาจะมีความเข้มข้น เดี๋ยวขอตัวไปกินชาพร้อมชมบรรยากาศก่อนนะคะ ที่ต่อมาจะเป็นวัดถ้ำปลาอยู่แม่สาย สร้างขึ้นราวๆพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งที่วัดจะมีหลายถ้ำมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำกู่แก้ว ถ้ำก้อง ถ้ำน้อย และถ้ำเสาหิน ถ้ำปลาจะเป็นถ้ำที่มีลำธารไหลผ่าน มีน้ำใส มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายใน
จริงอุ้ยกำลังกินนมแม่อยู่ โอเค โอเคไม่ได้ไม้
เนี่ย
ไม้หน่อย อุ้ยอุ้ย
ใกล้แม่
ตรงนี้จะเป็นบันไดพญานาคซึ่งมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง ขั้น เป็นทางเดินเข้าถ้ำปลานะคะ ทางค่อนข้างชัน แต่ว่ามีราวจับตลอดทาง เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ทำหน้าสวยหน่อย เดินชิวๆค่ะทุกคน สบายมาก ชิวๆมาก
ชิลมากดีมาก
พอขึ้นมาแล้วบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ อากาศตอนนี้เหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนระยะทางเข้าถ้ำไม่ลึกนะคะ แต่ว่ามืดมาก แนะนำให้พกไฟฉายเข้าไปด้วยนะคะ จุดเด่นของถ้ำนี้จะมีปล่องให้แสงลอดเข้ามาได้ แต่ที่เราไปก็คือเริ่มจะค่ำแล้ว แสงเลยไม่ค่อยมีนะคะ ลองแนะนำให้เผื่อเวลาเยอะๆ จะได้เข้าชมทุกถ้ำเลยค่ะ ส่วนที่นี่เขาจะมีลิงป่าค่อนข้างเยอะนะคะ ควรระวังในการให้อาหารหรือว่าอย่าพยายามเข้าใกล้เขาเลยค่ะ เพราะเขาไม่ค่อยชินกับนักท่องเที่ยวนะ ยังไงก็เซฟตัวเองด้วยนะคะ
ทำไมกัด ทำไมกัดอย่างนั้น กัดน้องเขาเจ็บเลยเห็นไหม
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือลิงกำลังแย่งอาหารกันนะคะ จากนักท่องเที่ยวที่กำลังให้อาหารเขานะ ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ได้แต่บ่นให้ลิงตัวใหญ่ที่ทำร้ายน้องนะ คืนสุดท้ายของทริปนี้เราเลือกพักที่นี่ค่ะ ดอยผาหมี อยู่ตำบลเวียงพางคำนะคะ ของแม่สาย ผาหมีมีชื่อมาจากลักษณะภูเขาที่ดูคล้ายหมีตัวใหญ่นอนหงายอยู่นั่นเองนะคะ เดิมพื้นที่เคยมีปัญหาการปลูกฝิ่นและการค้ายาเสพติด ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ เก้า ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟแทน จนเป็นอาชีพหลักของชุมชนในปัจจุบัน วิวที่นี่จะเป็นภูเขาสลับซ้อนกัน มีโฮมสเตย์ในชุมชนให้เข้าพัก เราเลือกพักที่นี่ค่ะ ผาหมีการ์เด้น ซึ่งเป็นบ้านไม้หลายแบบ อยู่กลางสวนผลไม้ อากาศร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายเลยค่ะ
ก็แผนพรุ่งนี้ก็คือ ตื่นเช้ามาก็จะกลับ เอ่อกลับบ้านแล้วเนาะ ก็ก็คงไม่ได้ไปไหนต่อ ก็อาจจะมีแวะบ้าง ระหว่างทาง
ก่อนจะกลับบ้านขอแวะกินกาแฟเติมพลังที่คาเฟ่สวนคุณปู่หน่อย ร้านตั้งอยู่ในหุบเขาระหว่างหมู่บ้านผาฮีกับผาหมี ตัวร้านมีสองชั้นให้เลือกนั่งได้ตามสบายเลยค่ะ และนี่คือจุดยอดฮิตที่หลายคนไม่พลาดที่จะถ่ายนะคะ เป็นบ่อน้ำเล็กๆที่อยู่ระหว่างภูเขาสองลูก
เฮ้ย เรามาเจอของดี
ไข่งูเห่า
ไข่เป็ด
ไข่งูเห่า
ไม่ใช่ นี่แม่ของไข่เป็ดเมื่อกี้นะคะ
นี่เป็นทริปเชียงราย สามวันสองคืนของเรานะคะ สนุกครบรสได้ทั้งธรรมชาติคาเฟ่แล้วก็วัดวาอาราม ใครที่มี plan จะเที่ยวเชียงราย ลองจัด list ตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบายค่ะ